อ่ะเดี๋ยววันนี้ มา test น้ำมัน ซึ่ง test ดูเกจน้ำมันตอนนี้เกจน้ำมันมันตกเหลือขีดขีดเดียว เหลือขีดเดียว น้ำมันมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวมา test เติมน้ำมันว่า มันจะเพิ่ม ได้แค่ไหน อันนี้เราเติม อันนี้หนึ่งลิตรโซฮอล์เก้าหนึ่งหนึ่งลิตร เราจะเติมทีละลิตร อ่าหนึ่งลิตรแรกขึ้นมาหนึ่งขีด หนึ่งลิตรแรกขึ้นมาหนึ่งขีด อ่าหนึ่งลิตรแรกขึ้นมาหนึ่งขีดเรามาเติมลิตรที่สอง อ่าลิตรที่สองขึ้นมาอีกหนึ่งขีดเกือบครึ่งถัง เดี๋ยวเรามา อ่ะลิตรที่สามกันต่อ อันนี้ลิตรที่สาม พอถังใบนี้มันเจ็ดจุดเก้าลิตร เราใส่นี่สามลิตรในถังมันก็จะเหลือประมาณลิตรหนึ่งมันก็จะเป็นสี่ลิตร สี่ลิตรมันก็จะขึ้นมาครึ่งถังกว่าๆอ่าโอเค อ่าคราวนี้เรามาเติมลิตรที่สี่ ดูว่าใกล้เต็มยัง ลิตรที่สี่ อ่าลิตรที่สี่มันก็จะขึ้นมาเกือบเต็มถังเรามาดูที่เหลือ อันนี้เหลือในแกลลอนเหลืออยู่ประมาณครึ่งลิตร ในแกลลอนก็จะเหลือประมาณครึ่งลิตรกว่าๆเต็มถังพอดี โอเคหมด อันนี้ก็จะเท่ากับว่านี่ก็เกือบเต็มถังพอดีเท่ากับว่าแกลลอนอ่าถังเนี้ยเพิ่งน้ำมันหมดไปสี่ลิตร ก็ถือว่าเป๊ะพอเป๊ะใช้ได้ สำหรับระบบลูกลอยที่ modify ลงไปโอเคเดี๋ยว นี่เต็มถังพอดีสี่ลิตรมันก็จะหมดถังมันก็จะเหลือในถังประมาณสองลิตรกว่า สองลิตรกว่าสมมติว่าก็เท่ากับว่าถ้าเวลาที่เข็มเกตกหมดถังน้ำมันจะเหลือสองลิตรกว่าสองลิตรกว่าก็จะวิ่งได้ประมาณยี่สิบสามสิบโลโอเคพอดี ก็เติมได้เข็มหมดปุ๊บเติมเลยเติมไปมันก็จะเต็มถังโอเคแจ๋ว